สาขาวิชาการบัญชี มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคลากรทางด้านการบริหารธุรกิจ มีความรู้ความสามารถและทักษะในการปฏิบัติงานทางด้านการบัญชี ทำให้ผู้เรียนสามารถปฏิบัติงานในด้านการบริหารธุรกิจ และนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการประกอบธุรกิจส่วนตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ น้องๆ หลายคนคงมีคำถาม เรียนจบแล้วทำอาชีพอะไรดี สาขาวิชาการบัญชี เมื่อเรียนจบแล้ว ก็สามารถเป็นได้ทั้งนักบัญชี ที่ปรึกษาทางบัญชี ผู้ตรวจสอบบัญชี นักวิเคราะห์ต้นทุน เจ้าหน้าที่ทางการเงิน เจ้าหน้าที่ทางการตลาด และพนักงานธนาคาร โดยมีบริษัทหรือองค์กรรองรับ ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน